ไปพี่ตีนไปไหนครับ ไปไหนครับผม ทางซ้ายไปทางซ้าย ผิดไปทางนี้ครับ เออ ทางซ้าย เออ โอ้ น้ำเยอะมาก
เยอะมาก
โอ้ อ้าวมานั่งตรงมานั่งดีกว่า พี่ตีนมาให้อาหารปลา นี่พี่ตีนนั่งตรงนี้
นี่
พี่นั่งตรงนี้ลูกตรงนี้มาอย่าป้าถือให้นั่งรอ ทุกคนดูดิ ปลาเพียบเลย โอ้พี่ตินน้ำเยอะด้วยดูดิ พี่ตินให้อาหารปลานะ โอเครอแป๊บหนึ่ง อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
พี่ตินนะอาหารปลา เอามือมามือมาเอามือมาก่อนเอามือมาก่อนมือมาเอามือมาเออ อึ๊บ เอามือดิ <laughs> เอาจับดีๆดิเอาสองมือสองมือเอาสองมือเลยเออ
Yes!
เอาโยน จู้ คนดูนี่ดิโอ้โห เต็มเลยเต็มเลยโอ้ โหปลาเต็มเลย
Oh my
พี่ตีนะเอาอีกเอาอีก
God.
ได้ไหม ได้ไหมครับอ๋อเอามือมาเอามือมาเอามือ เออ เอาอย่าป้าทำให้ มาพี่ตีนนี่ อาหารปลา นี่ทุกคนอาหารปลา เราจะโยนให้ข้างหน้าเป็นปลานิลเนี่ย โอ้โหโยนเลย โอ้โหเห็นไหม
Oh my god.
พี่ตีนนะ
ปลาเยอะมาก
เอาสิปลาเยอะไหม เยอะไหมครับ เยอะมากเลย ปลาเยอะมากเลยครับ เอาพี่ตินให้อีก โอ้โห ปลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อ้าวนี่อีกนี่อีก เย่อ่ะร้องด้วยเย่ มันมีปลานิล ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาช่อน
ปลาช่อน
แต่ส่วนใหญ่เป็นปลานิลทั้งนั้นเลย โห
ปลา ปลา ปลาลอยปลาลอย
นี่ทุกคนดูปลาดิ ปลาเต็มเลยเห็นไหมอ่ะนี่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  โอ้โหโอ้โหเห็นไหมโอ้โห โอ้ย
Oh my god.
นี่ดิ กินกันใหญ่เลยกินกันใหญ่เลย
หัวหายไป
โอ้โห โอ้พี่ตินมาให้อาหารปลา โอ้โหสนุกมาก
I love you.
โอ้โห ปลาเต็มเลยพี่ติน เฮ้ยมีปลาตัวใหญ่ตรงนั้นด้วย เห็นไหมพี่ติน พี่ตินเห็นไหม เห็นเหรอ เออให้เลยให้เลย เฮ้ยปลาตัวใหญ่นู่นน่ะเห็นไหม
มีน้ำมี ท่วมไหน มีเต่า
มีเต่าด้วยเหรอ
ปลาเต็มเลย
เต่าเต็มเลย ดูดิ อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงนะครับ บ่อเลี้ยง วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันก็เลยให้อาหารปลา โอ้ พี่ตินชอบให้อาหารปลามาก
ใหญ่ปลาปลา ปลาใหญ่ปลาใหญ่เลย
อ๋อปลาใหญ่กระโดด
โดด
ใช่ พี่ตินชอบให้อาหารปลาใช่ไหม
หายไป
ชอบใช่ไหมสนุก สนุกมากเลย
หายไป
นี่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  อึ๊บ โอ้ โหย เดี๋ยวมันจะมีปลาปีศาจปะ เนี่ยเดี๋ยวจะมีปลาปีศาจ โอ้ปลาปีศาจ ขึ้นมาเงี้ย อ๋อนี่เป็นกอบเป็นกำเลยครับ เพียง เหมือนเสกของเลยอ่ะ <laughs> เหมือนเสกของเลย
หายไป
เอาไหม เอา โอ้โห
ปลา ปลาใหญ่โดด
ปลาใหญ่กระโดดไหนไหนปลาดูสิ ไหนกระโดด ไหนกระโดดให้ โอ้โห น้ำกระจายโอ้โหตีนี่ไง โอ้ยตัวใหญ่เลยโอ้ยกระโดดกระโดดมีกระโดดด้วย อุ้ยอุ้ย
โอ้
เอาไงอะเอาไงอะทีนี้อะเอามือ
แล้ว
เอามือเอาให้เลย ให้เลยให้เลย ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วพี่ตินนี่ไงขึ้นอีกแล้วอุ้ยอุ้ยปลาช่อนปลาดุกปลานิล โอ้โห
Oh my god.
เอาพี่ตินนะตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
นี่ ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวปลาเขี่ยให้ปลาเขี่ยปลาเขี่ยตรงนี้ก่อน นี่อาหารปลาเต็มเลยพี่ติน นี่เราบอกใกล้ชิดมากเลยนะเนี่ย อุ้ย ดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห กินกันเต็มเลยอ่ะพี่ติน เห็นไหมว้าย หน้ามาทอดกรอบเนอะ ใช่ไหม ทอดกรอบเนอะ นี่มันจะกินจากมือปลาไหมพี่ตินนี่ ทุกคน อาหารปลา มันจะกินจากมือไหมเนี่ย อุ้ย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  อุ้ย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 มันกัดด้วยอุ้ย พี่ติน พี่ตินมองตรงนั้นสิ พี่ตินกลางบ่อมีปลากระโดด เห็นไหม ปลาแดง หมดแล้วหมดแล้วเอาไปดิ กินข้าวก่อน พี่ติน โอ้ไง
ไหนดูกล้องสิ
ชอบไหม
ป๊าถามว่าชอบไหมครับ
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
เย้พี่ตินชอบให้หมดเลย
หางปลาแม่เน่
อาหารปลากับแม่นี่
เดี๋ยวต้องรีบให้นะ
แล้วก็ไอ้นี่ด้วย
ตอนนี้พายุกำลังจะมาแล้วเห็นไหมน่ะเมฆดำมาแล้วพายุจะมาแล้ว
บอกว่าปลาแกล้งน้องติน
จริงเหรอ
กระจายเลยใช่ไหม
ปลาแกล้งน้ำกระจายเลยเหรอ่
ใช ปลากระโดด
ปลา
ปลากระโดด
โดยปลาใหญ่โดย
ไหนปลาอย่างไหนชี้ชี้ให้ไปดูนู้นเหรอ
นะ
กระโดดตูมเลยเหรอโอ้โห
เฮ้ย
ตกใจไหม
ตกใจจริงน้ำใจ
น้ำใจเลยโอ้โหน้ำใจเลย
น้ำใจอ่ะลูกอ่ะ
เร็ว
ลินลอง
เดี๋ยวฝนจะตกเราต้องรีบเข้าบ้านนะครับ
ไปไป
เอาไว้
ใช่
เฮ้ยโห
เอาไว้
อ่ะ
อาจารย์ฟังเนี่ย
อืมแม่ช่วยแม่ช่วย
ป๊าช่วยด้วยไหมป๊าช่วยด้วยมา
ปลา อ่ะไป
ป๊าช่วยด้วยมาให้นะนี่นะพี่ตินดูนะพี่ตินดู
ไป
นี่ป๊าช่วยตะลิงเลยเห็นไหม ตะลิงเห็นไหม
ตอนนี้ในน้ำท่วมนู้น
ใช่
อะไร
น้ำก็มีนะ
ครับพี่ตีนเดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้านแล้วนะพายุจะมาแล้ว พายุมาฝนจะตก เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านไม่ได้นะ รีบเลยนี่แม่เนตรรีบเลยรีบให้เลย แล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว1 2 3เร็ว1 2 3เฮ้ ไปแล้วก็ไปล้างมือ ไปล้างมือเร็วล้างมือ นี่ เสร็จแล้วล้างมือให้สะอาดล้างมือให้สะอาด
น้องตินอย่าเอาไปใกล้นะลูก
เร็วอย่าเอาเผลอเอามือเข้าปากนะท้องเสียนะ
เชีย
ใช
ใช่ล้างมือให้สะอาด
่ ไปเลยเดินจับกับป๊าป๊าเอามา
อีกทีขอที่ขอที่
มา
เชีย
ล้างมือให้สะอาด
ล้างมือสะอาด
เชีย
ถ้าไม่สะอาดท้องเสียใช่
โอเค
เยี่ยมเลยเก่งมากเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันไป
ไปเลย
กินขนมต่อ นะครับ let's go เฮ้ยมีช้างด้วย
อ่ะ
ช้างเห็นช้าง
เฮ้ยจะปิดทำไม
ไป เร็ว
ไปเลยเธอพาเดินไปเลย
เห็นช้าง
นี่ไง
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวผม ไป
เห็นช้าง
เออช้านี่อะไรอ่ะ
ยุง ยุง
แล้วประเด็นคือถ่ายคลิปอยู่
โอ้ย
โอ้ย
ยุงลายอะทุกคน
เฮ้ย เธอตีอยู่
ยุงลายกัดพี่ตีนเนี่ย
แล้วที่ลูกเสียง
นี่ไง
โอ้ยโจนโอ้ย โอ้ยโจนเห็นช้าง
เออบอกตัวเอง
ไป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 กลับกลับกลับโอเค
เอาลูก
อ่ะลาทุกคนก่อนเร็ว
เร็วสวัสดีค่ะเอ้ยอะไรนะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ครับ
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ไหวแล้วไปแล้วโดนตบ